สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ ตัวนี้เป็นกระติกน้ำร้อน Sharp นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุด ตัวนี้เจ๋งมากนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องกดอย่างนี้แล้วนะครับ เราเพียงแค่ใช้ปลายนิ้วสัมผัสน้ำก็ออกมาแล้วนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น KP-Y สามสอง พี นะครับ เมื่อสักครู่นี้คลิปก่อนหน้านี้ผมได้รีวิวตัวนี้ไปนะครับ เป็นรุ่น วาย สามสาม นะครับ เป็นรุ่นแบบกด ตรงนี้กดนะครับ เป็นรุ่นธรรมดา แต่รุ่นนี้เนี่ยเจ๋งมากๆเลยนะครับ รุ่นนี้เนี่ยความจุของเขาก็เพิ่มขึ้นนะครับ เป็น สาม ลิตรนะครับ มีสามารถนะครับกดปุ่ม ปึ๊บเนี่ยแค่นี้ครับ ใช้ปลายนิ้วสัมผัสน้ำก็ออกมาแล้ว เดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับทำให้ดูนะครับ ข้างล่างเขาจะเป็นล้อนะครับ สามารถปรับ ซ้ายขวานี้ได้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ตัวปลั๊กข้างหลังเขาก็จะเป็นปลั๊กแบบ แม่เหล็กนะครับ เป็นปลั๊กนิรภัยนะครับ แม่เหล็กติดป๊อกแค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบให้ดู เวลาเขามาในกล่องนะเขาจะให้เจ้านี้มาด้วย ตัวนี้เขาเรียกว่าทูบนิรภัยนะครับ หรือว่าหลอดนิรภัย หลอดตัวนี้นะครับเขาจะ มีไว้เพื่อที่จะไม่ให้ระดับน้ำเนี่ยนะครับมันต่ำเกินไปนะครับ วิธีวิธีใช้นะเพื่อนๆเปิดออกมานะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าข้างล่างนี้นะครับ มันจะมีช่องน้ำอยู่เห็นไหมครับ เป็นช่องปั๊มปั๊มอัตโนมัติของเขานะครับ เราก็เอาทูบด้านนี้นะครับ ด้านที่เล็กๆเนี่ยเสียบเข้าไปนะครับ วิธีการทำงานของเขานะครับ ก็คือถ้าเกิดน้ำนะครับ อยู่ต่ำกว่าทูบเนี่ย เราจะไม่สามารถอยู่ต่ำกว่าหลอดนี้เนี่ย น้ำจะไม่สามารถถูก ปั๊มขึ้นมาได้ กันอะไรครับ กันไม่ให้หม้อเนี่ยไหม้นะครับ คือถ้าเกิดเราแบบกดน้ำกดน้ำกดน้ำโดยที่เราลืมนะครับ ว่ามันไม่มีน้ำแล้ว แล้วมันยังร้อนอยู่เนี่ย มันทำให้หม้อไหม้ รุ่นนี้จะไม่เป็นนะครับ รุ่นนี้เนี่ย ก็คือถ้าเกิดระดับน้ำต่ำกว่า ต่ำกว่าหลอดนี้นะครับ แต่ว่าน้ำมันยังมีอยู่นะครับ เราก็สามารถไม่สามารถกดได้แล้ว เราก็คือต้องเอาน้ำมาเติมเพิ่มนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะมี มันจะมีระดับน้ำอยู่นะครับ น้ำเนี่ยเติมได้สูงสุดระดับนี้นะครับ คือสามลิตร แล้วก็ต่ำสุดนะครับ ก็คือระดับ refill นะครับ พอต่ำกว่าระดับ refill นี้แล้วเนี่ย น้ำมันจะไม่สามารถกดได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเติมน้ำกันดูเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับ ว่ามันเจ๋งแค่ไหนนะครับ นี่ผมเตรียมน้ำมาแล้วน้ำกินนะครับ เราก็เติมลงไปเลยนะครับปึ๊บ นี่นะครับ คือจริงๆผมอยากจะให้ให้เห็นระบบปั๊มมันว่ามันเจ๋งแค่ไหนนะครับ แต่ก่อนเนี่ยเพื่อนๆหม้อ กระติกน้ำร้อน Sharp เนี่ยมันเจ๋งก็จริงนะครับ คืออยู่ได้เป็นสิบสิบปีก็จริง แต่ตัวหนึ่งที่ หลายๆบ้านนะครับ รวมถึงบ้านผมเนี่ยที่จะพังก็คือ ก็คือไอ้ระบบกดตรงนี้ใช่ไหมครับ ระบบปั๊มลมเนี่ยสักพักหนึ่งไอ้ถุงลมเนี่ยมันจะมันจะเสื่อมมันจะทำให้กดไม่ได้ก็สุดท้ายหลายๆบ้านก็เป็นใช้วิธียกเทเอาอะไรอย่างนี้ ตัวนี้ไม่เป็นแล้วนะ ตัวนี้ไม่มีระบบปั๊มลมนะ เป็นระบบ ไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเราลองเสียบปลั๊กนะครับ พอเสียบปลั๊กแล้วเนี่ย นี่เสียบปลั๊กก่อน พอเสียบปลั๊กแล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มร้อนเลยนะครับ นี่พอเสียบปลั๊กปุ๊บเนี่ยนะครับ ไฟคำว่า boil จะติดเห็นไหมครับ boil ก็คือคำว่ากำลังทำความร้อนอยู่นะครับ แล้วก็พอเวลาร้อนสูงสุดแล้วเนี่ยนะครับ มันก็ warm ก็จะติดขึ้นมานะ warm เนี่ยก็คืออุ่นๆไว้ อุ่นๆไว้เนี่ย อุณหภูมิมันจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบห้า องศานะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการที่ให้มันร้อนสุดๆเลยนะครับ ให้กดคำว่า reboil นะครับ พอ reboil เนี่ยนะครับ กดปุ่มนี้เนี่ย น้ำเนี่ยจะอุณหภูมิเดือดถึงหนึ่งร้อยองศาคือจุดเดือดของน้ำนะครับ วิธีใช้นะครับ ให้กดปุ่มนี้นะเวลาเปิดน้ำ นี่ ครับไม่ต้องใช้กดปั๊มหนักแล้วนะปิดแค่นี้ครับ ข้างล่างตรงนี้มันจะมีปั๊ม มันจะมีปั๊มปั๊มไฟฟ้าอยู่นะครับ เห็นไหมครับ เจ๋งมากเลยไม่ต้องโอ้โหกดเหนื่อยแล้วน้ำไม่ต้องค่อยๆขึ้นขึ้นลงลงอันนี้นิ่งมากนะครับ กดไป ตัวนี้เป็นตัวล็อกนะครับกดปุ่มล็อกล็อกไม่ให้เด็กเล่น ถ้าเกิดเรากดปุ่มล็อกมาทางขวามือนี่นะครับ กดยังไงก็กดไม่ติดแล้วครับ อ่าเผื่อแบบกลัวเด็กเล่นไง นะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะใช้ก็ผลักเข้าไปซ้ายมือกด นี่นะครับ เฮ้ยน้ำอุ่นแล้วแป๊บเดียวเอง <laughs> กินไฟไม่เยอะนะพวกนี้กินไฟทั้งสองรุ่นนี้กินไฟแค่ เจ็ดร้อย วัตต์เท่านั้นนะคือเจ็ดร้อยวัตต์นี่กรณีที่มันทำความร้อนสูงสุดไงครับแต่ว่าปกติเนี่ยมันจะไม่กินไฟไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะครับรับประกันทั้งสองรุ่นนี้เหมือนกันนะครับรับประกันสามปีมีมอกนะครับเจ๋งมากๆเลยนะครับก็อยากแนะนำเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆแบบใช้พวก กระติกน้ำร้อนแล้วเบื่อรุ่นกดอย่างนั้นแล้วนะครับ รุ่นนี้ดีกว่าเยอะเลยนะครับผมชอบมากรุ่นใหม่ล่าสุดนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ